ข้าวหอมค่ะ จ๊ะเอ๋ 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 เด็กหญิงข้าวหอม ว่าไงคะ ข้าวหอมเด็กหญิงกมลชนกสิริวัฒนสิทธิ์ค่ะคุณพ่อ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ค่ะ ข้าวหอม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แข็งแรงหนูแข็งแรงหนูแข็งแรงค่ะหนูแข็งแรง